Blackpink ใกล้จะคัมแบ็กเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แล้วรายการไหนจะเป็นรายการแรกที่พวกเธอไปออก อยากจะรู้ไหมเอ่ย อ่า อันนี้นะคะเป็นการรายงานข่าวนะคะ มาจากสำนักข่าวโอเซนค่ะ แอดก็เลยรีบเอามาแปลแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ งานนี้ค่ะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะ ใกล้จะคัมแบ็กเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ สาวๆเนี่ยจะปล่อยเพลงนะคะในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ ตามเวลาไทยก็ราวๆประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็ในสำนักข่าวโอเซนค่ะ มีการแจ้งด้วยนะคะว่า Blackpink ค่ะจะจัด Comeback Stage นะคะในรายการนะคะ The Tonight Starring Jimmy Fallon ค่ะ ซึ่งก็เป็นรายการที่มีชื่อเสียงมากนะคะในสหรัฐอเมริกาค่ะ โอ้ แต่ก็งงนะ เอ๊ะ สาวๆ Blackpink จะไปโผล่ที่นู่นเหรอ อะไรยังไงนะคะ ก็เลยเข้าไปดูนะว่า เอ๊ะ รายการนี้เขาเคยสัมภาษณ์ใครมาบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าหนุ่มๆ บี ที เอส นะคะ ก็เคยไปออกรายการของเขามาแล้วด้วยนะคะ แถมรายการนี้เนี่ยก็มีคนติดตามนะคะ สูงถึง ยี่สิบห้า ล้าน follower นะคะ ใน YouTube อีกด้วยค่ะ โอ้ แบบนี้นี่แสดงว่ามีการ น่าจะมีการถ่ายทำบันทึกเทปอะไรไปแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า น่าจะมี ไปแล้วนะ ในความรู้สึกนะคะ แต่จะออกมาเป็นรูปแบบยังไง สาวๆไปโชว์ที่นู่น หรือว่ามีการสัมภาษณ์กันออนไลน์ หรืออะไรยังไงเนี่ย ไม่ทราบได้นะคะ เขาแจ้งมาประมาณนี้ อะ ยังไงก็มารอลุ้นและดูไปพร้อมๆกันค่ะแอดคิดว่าตอนเวลาสด หมายถึงว่ารายการเขาออกรายการสดเนี่ย น่าจะประมาณนะคะ เท่าที่ดูก็คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ตอนประมาณ สิบโมงครึ่ง ก็น่าจะเป็นเช้าวันเสาร์ เวลาไทยก็ประมาณ สิบโมงครึ่ง เพราะว่าเวลาเรากับเวลาเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็แจ้งให้ทราบตรงนี้แล้วกันค่ะ ถ้าใครอยากจะดูแบบสดๆแล้วอืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดูได้ทางไหน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมีวิธีเนี่ย แอดจะเอามาแจ้งอีกที แต่ยังไงเนี่ยเขาจะต้อง อ่า ตัดช็อตนะคะ แล้วก็เอามาลงใน YouTube อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวแอดจะเอามาแจ้งให้ทราบนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ใกล้จะได้เจอกับสาวๆ Blackpink แล้วค่ะ อืม ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า